รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะพบกับเดียนอีกแล้วนะคะในรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บค่ะรายการที่เดียนใช้แต่คำถาม soft ๆกับแขกคนสำคัญแต่แซบค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเดียนย้ำนะคะช่องทางการรับชมรายการของเดียนค่ะผ่านหน้าจอทีวีตอนนี้นะคะแต่ถ้าหากคุณผู้ชมไม่ได้นั่งอยู่หน้าจอนะคะไลฟ์สด Facebook ยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บค่ะหรือจะดูผ่านทาง YouTube เดียนไม่ว่าค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมคำว่ายิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บนะคะพิมพ์เข้าไปปุ๊บเจอทันทีค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาวันนี้นะคะมีข่าวใหญ่โตค่ะเกิดขึ้นในวงการอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะดีไซเนอร์เกาเหลากันกับดาราค่ะเดียนเห็นนะคะถึงขั้นไปโพสต์นะคะบอกว่าก้มกราบเท้านักแสดงให้หยุดโมโหอุ้ยอะไรจะขนาดนั้นถึงขั้นก้มลงไปกราบเท้ากันเลยเหรอคะวันนี้เดียนได้ตัวดีไซเนอร์มาแล้วค่ะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะคุยกับเขาเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะคุณแชนดาวิดค่ะสวัสดีพี่แช
สวัสดีครับ
น
สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่เคยเจอพี่แชนแบบตัวเป็นๆนั่งคุยกันใกล้ชิดแบบนี้เดียนเห็นแต่ไกลๆอะค่ะ
ครับ
ไม่คิดเลยอายุยังน้อยแบบนี้นะคะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะพี่แชนคะเดียนเห็นเขาเอ่อมีโพสต์กันแบบเนี้ยตกลงแล้วมันเป็นเรื่องจริงที่พี่แชนเป็นคนโพสต์หรือเปล่าคะเดียนถามก่อนค่ะ
อ่าเป็นเรื่องจริงครับอาจารย์ เป็นเรื่องจริงทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้โพสต์ในทันทีที่เกิดเรื่องด้วย
อ้าว
ต้องบอกว่าผ่านไปหลายวัน แล้ว
อืม
อาจารย์เคยเป็นไหมเหมือนกับว่ามันมีอะไรอยู่ในใจสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องหาทางระบาย
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้จะระบายยังไง เราก็เลยคิดว่าการโพสต์ลงไปบนพื้นที่ของเราเนี่ยก็เหมือนที่เราพร่ำเพ้อนู่นนี่นั่นใดๆบนบนเพจของเรา ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้ดีกว่าครับ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนขออนุญาตนะคะแนะนำคุณพี่แชนของเดียนค่ะคุณพี่แชนนะคะไม่ใช่ดีไซเนอร์ไก่กานะคะคุณพี่แชนเดียนมีผลงานนะคะชื่อเสียงโด่งดังมากเลยกราบรบกวนคุณพี่แชนช่วยแนะนำผลงานตนเองได้ไหมคะ
ได้ครับอาจารย์เอาง่ายๆดีกว่าผมเป็นสไตลิสต์มาก่อนนะครับทำงานอยู่ทั้งช่องสามแล้วก็ช่องเจ็ดมาก่อนกับผู้จัดหลายท่านแล้วก็ได้รับรางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมรางวัลนาฏราชสาขาออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมละครเรื่องสาบภูษาเมื่อประมาณสักห้าหกปีที่แล้วแล้วเราก็มีแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดีวิสนะครับเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้าผู้ชายแล้วเราก็มีแฟชั่นโชว์ในกลุ่ม
จ้ะ ค่ะ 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 อืม
เอ อี ซี ซี แอล เอ็ม วี นะครับก็มีมาเลเซียมีพม่ามีไทยมีเวียดนามมีแฟชั่นโชว์ใหญ่ในแต่ละที่แต่ละประเทศทุกๆปี
อื
ครับผม อย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเราไปลาวมาเป็นแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของคนไทยที่ไปจัดเต็มรูปแบบ
ม
ใช้คำว่าเต็มรูปแบบหมายถึงว่าแบรนด์เนี้ยไปทำแฟชั่นโชว์เลย ไม่ได้อยู่ภายใต้ร่มของงานอะไรใดทั้งสิ้นครับ
ค่ะ เอาพูดง่ายๆเราไปด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัวและความสามารถเองไม่ได้ไปโปรโมทอะไรต่อรายการท่องท่องท่องที่อะไรไม่ใช่เลย
ไม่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 ครับไม่อาจารย์ไปเองไปเอง
ค่ะ คุณพี่แชนคะสิ่งที่อยากจะคุยกับคุณพี่แชนเนื่องจากว่าสิ่งที่พี่แชนโพสต์ค่ะเดียนขออนุญาตนะคะเดียนไปเก็บเอามาค่ะเขาบอกว่า <clears throat> เป็นข่าวใหญ่โตนะคะเขาบอกคุณพี่แชนต้องก้มลงไปกราบเท้านักแสดงขอให้หยุดโมโหอันนี้เดียนก็เลยมีความรู้สึกว่าพี่แชนต้องเขียนว่าก้มกราบเท้านักแสดงขอให้หยุดโมโหใครโมโหคะแล้วเขาเป็นใครใหญ่โตแค่ไหนคุณพี่แชนต้องทรุดตัวลงไปกราบเท้าเขาอย่างเงี้ยเดียน เดียนตกใจอะค่ะ
<laughs> เอาแบบเอาแบบเท้าความตั้งแต่แรกเลยแม่อาจารย์
เล่าเลยค่ะเดียนอยากฟังแบบละเอียดยิบ
อ่ะเล่าแบบ แฟชั่นโชว์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นที่ลาวนะครับ
ค่ะ
เราใช้นายแบบนางแบบที่เป็นคนไทยและคนลาวร่วมกันประมาณแปดสิบแปด
ค่ะ
คน
โอ้เยอะนะคะ
แปดสิบแปด คน แล้วเราก็นึกถึงว่าในแฟชั่นโชว์ทุกครั้งที่มันจะต้องมี finale เราอยากได้ดาราคนไทยสัก สอง หรือ สี่ คน
ค่ะ
ที่จะไปร่วมงานทีนี้ก็นึกถึงน้องคนหนึ่งกับผู้จัดการคนหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังมีผลงานอยู่ทางช่องหนึ่ง
ค่ะ
ความที่รู้จักกันมานานก็เลยติดต่อว่างั้นเอาน้องคนนี้มาเดินแล้วก็ให้หาพระเอกคนอื่นๆของช่องอื่นเนี่ยมาร่วมเดินด้วยกัน อันนี้คือประเด็นแรก แล้วพอเราได้ตกลงเสร็จสรรพทั้งเรื่องของค่าตัวเรื่องของการเดินทางใดๆทั้งหมดวันเดินทางโอเคจบ
อืม
ก่อนวันเดินทางก็มา fitting ผู้จัดการก็ยังโพสต์ภาพว่าขึ้นเครื่องแล้วครับพี่งั้นงี้โง้นโอเคจบ
อืม
แต่พอไปถึงที่สนามบินปลายทางมันเป็นความผิดพลาดของทีมงาน ซึ่งเราเองยอมรับ ว่าบังเอิญเขาลืมไปรับ คณะเนี้ยที่จังหวัดอุดร
อือหือ
เป็นความผิดพลาดของเรา ซึ่งเราก็อยู่เวียงจันทร์แล้วนะตอนนั้น เราก็ไม่รู้เรื่องเราก็รีบโทรหาทีมงานว่าเกิดอะไรขึ้นยังไง น้องเขาก็อยู่ในช่วงที่กำลังเดินทางข้ามฝั่ง สัญญาณโทรศัพท์ก็ขาดหายเป็นช่วงๆใดๆก็ว่ากันไปเราก็เข้าใจ
จ้ะ
แต่ก็รีบส่งรถไปรับที่อุดร พอมาถึงในงานมันก็ delay ไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงทีนี้อาจารย์ต้องนึกว่าเราแต่งหน้าทำผมที่โรงแรมหนึ่ง
ค่ะ
เหมือนเราแต่งหน้าที่เซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วเรามาอัดที่อสมท
อ๋อค่ะ
มันก็จะมีการเดินทาง เพราะฉะนั้นพอเวลาที่น้องเข้ามาถึงที่โรงแรมเนี่ยแล้วเนี่ยมันเป็นเวลาที่ทุกคนจะต้องออกจากสถานที่นั้นไปสถานที่จัดงาน
ค่ะ
ก็ทิ้งน้องเขาไว้แต่งหน้าทำผมที่นั่น แล้วก็มีรถมารับมาที่จัดงาน ทีนี้พอมาที่จัดงานเนี่ยความที่มันเป็นงาน outdoor อาจารย์ต้องคิดอย่างนี้ งาน outdoor ลานกว้างๆเหมือนหน้าห้าง
ค่ะ
มันก็จะมีแบ่งสัดส่วนว่าส่วนหนึ่งเป็นเวทีกับส่วนที่เป็น backstage
ค่ะ
backstage ทุกคนอยู่ตรงนั้น ใช้คำว่าทุกคนเด็กเล็ก เด็กโตนายแบบนางแบบเสื้อเปลี่ยนเสื้อผ้าทำผมตรงนั้นหมดเลย ที่อยู่กันผมก็อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือตอนที่กำลังจะเริ่มโชว์ คือข้างหน้าเนี่ย run ไปแล้ว เด็ก costume ก็วิ่งมาบอกว่าพี่ รีบไปคุยกับเขาเดี๋ยวนี้เลยเขาจะไม่เดินแล้ว
อุ้ย
เขาจะไม่เดินแล้วผมก็เกิดอะไรขึ้นอีกเราอยู่ก็แบบ อาจารย์นึกออกมาโชว์ก็เริ่มแล้วนี่ก็จะไม่เดินแล้วเกิดอะไรขึ้น
เออ อยู่ๆจะไม่เดินจะมาไม่เดินอยู่หน้างานเนี่ยนะ
จะไม่มาเดินไม่เดินแล้วเกิดอะไรขึ้นผมก็เลยเดินเข้าไปที่ห้องคือเขาก็ปลีกตัวไปไปพักที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งซึ่งอยู่จากห่างจากงานประมาณสิบเมตรประมาณนั้นพอเข้าไปถึงปุ๊บโอ้โหอาจารย์ เอ่อเหมือนเข้าศาลเจ้าอะ คำว่าเข้าศาลเจ้าคือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะต้องแบบ รู้สึกห่อเหี่ยวคือไปปุ๊บแล้วก็ปั้นหน้า ว่าอ่ะมีอะไรพูดมาผู้จัดการ คนหนึ่งก็ใส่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 อย่างเดียวน้องคนนี้ก็ใส่ใส่ใส่อย่างเดียวเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หรือเปล่าอาจารย์นึกออกใช่ไหมฮะเวลานี้มันไม่ใช่เวลาของการต่อรอง
อืม
มันเป็นเวลาของการทำงาน แล้วในการต่อรองก็เหมือนกับต่อรองว่าถ้าไม่ยื่นข้อเสนอแบบนี้ ก็ไม่ทำ คือนัยยะประมาณนั้น
ก็มันอยู่ถึงเวลาทำงานมันเหมือนประมาณศัพท์โบราณที่เขาเรียกว่าผีขึ้นไปอยู่บนเมรุแล้วก็ถามว่าจะเผาไหม
เมนแล้ว เผาไหม อันเนี้ยคือคือพอมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยอย่างเช่นคำแรกที่เกิดขึ้นแล้วผมรู้สึกเลยถ้าจะเล่าก็คือเขาต้องการกลับ flight พรุ่งนี้เช้าที่สุด กี่โมง ผมในคิดในใจว่าเวลานี้มาถามเรื่อง flight เนี่ยนะน้องเขามีข้อมูลเสร็จสรรพแล้วผมก็บอกว่าโอเคมันจะมีเช้าของบางกอกแอร์เวย์นะแต่ถ้าเป็นบ่ายเนี่ยมันจะเป็นของ Air Asia ซึ่งเป็น flight เดียวกับขบวนเด็กๆทั้งหลายเนี่ยก็จะกลับ
อ่ะ
flight เดียวกันแต่ในก่อนหน้านั้นที่เราดีลกันไว้คือตอนมื้อเที่ยงเนี่ยเราจะไปทานเฝอที่ร้านอาหารของสปอนเซอร์แล้วก็จะแยกย้ายกันบรรดานายแบบนางแบบเด็กๆเนี่ยก็จะกลับส่วนหนึ่งเขาก็จะกลับส่วนหนึ่งผมก็มาคิดในใจว่าถ้าคุณจะกลับ
ค่ะ
flight บ่ายจริงๆมันก็เหมือนเดิมป่ะ
ใช่
มันก็เหมือนเดิมเวลาเดียวกันแต่ทำไมต้องมายื่นข้อเสนอว่าผมต้องกลับ flight เร็วที่สุด
ค่ะ
แล้วจะทำยังไงพอผมถามผมก็แยบถามไปว่า แล้วค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นล่ะเขาก็พูด
เออเพราะเราเปลี่ยนไฟเราก็ต้องเพิ่มเงิน
แต่นี่คือซื้อใหม่เลย ซื้อใหม่นะตรงนั้นเลยเขาก็บอกว่าเนี่ยโอเคงั้นผมไม่กลับบางกอกแอร์เวย์ก็ได้ผมจะกลับ flight นี้
อ่าจบ
ประมาณนั้นผมก็คิดในใจอยู่ๆฉันก็เสียเงิน หมื่นเจ็ดพัน หน้างานสี่คน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท อ่ะจ่ายผ่านไปหนึ่งงานแล้วตัวน้องเขาก็พูดขึ้นมาว่าพี่ถ้าเขาชูชี้ตัวเลขขึ้นมาเขาทำมือนะฮะว่าถ้าตัวเลข budget แค่เนี้ย เป็นผมอ่ะผมไม่มาหรอกนะ แต่ถ้าพี่เขาขอร้องให้มาช่วยผมก็คิดว่าจะมาช่วยผมฟังแล้วผมก็
อุ้ย แล้วทำไมมาพูดกันตรงนี้กับเรื่องพันอย่างนี้ณเวลานั้นคะ
ณเวลานี้ณเวลานี้คือถ้าถามในใจผมผมก็ยังต้องย้อนกลับมาถามว่าถ้าคุณไม่อยากจะรับเงิน
เออ
budget ก้อนนี้หรือใดๆ ก็ก็ไม่ต้องมาหรือถ้าเกิดคุณไม่พอใจ ก็ไปคุยกันหลังงาน
อืม
คือคือคือตรงนี้ไม่ได้ว่าน้องซะทีเดียวก็คือตัวผู้จัดการเนี่ย มาจริงๆงานที่ผมเคยดีลผมก็ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะทำงานกับดาราเซเลบมาเยอะ
อืม
ทุกอย่างอ่ะมันจะต้องไปก่อน แล้วก็มาคุยกันพี่ผมเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พี่จะรับผิดชอบยังไงจะทำอะไรอะไรยังไงแต่ในวินาทีนั้นวินาทีนั้นเนี่ยคือทุกอย่างมันเหมือนใส่เข้ามาหมดอาจารย์
เขาอาจจะกำลังโมโหติดพันมาจากเมื่อวานนี้ที่เราไปรับเขา late ตั้งสองชั่วโมงหรือเปล่าคะถ้าเป็นเดียนนะคะใครมารับเดียน late อย่างนี้เดียนก็ไฟลุกเป็นนะคะคุณพี่แชน
คือเราก็บอกแล้วไงผมพูดกับเขานะครับอาจารย์ว่า เรายอมรับผิด แล้วก็ตัวแชนเนี้ยยอมรับผิดแทนทีมงานแชนพูดกับทุกคนว่าในงานเนี้ยแชนเป็นแม่ทัพ
อืม
จะฟันจะฆ่าจะด่าเนี่ยด่าที่แชนอย่าไปลงทีมงานเลยเพราะว่าเราอยู่กับทีมงานมา
อืม
สี่ห้า วันเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนใดๆที่มันแบบเหนื่อยเราเรารู้สึกว่าเราอยู่กับทีมงานมาตลอดอย่าไปว่าเขาเลยคือโอเคใช่แชนต้องติติงทีมงานจริงแต่มันควรจะหลังเลิกงาน
อืม
ไม่ใช่เวลาที่กำลังจะทำงานใครจะมีกำลังใจอาจารย์ผมเคยทำงานกับดารานักแสดงที่เขามาแล้วไม่ได้รับการประสานงานที่ดีหรือใดๆก็ตามเขาก็จะนั่งอยู่เฉยๆในที่ที่ทุกคนมองเห็น เขาก็จะไม่โวยวายไม่แตกตื่นทั้งสิ้น แล้วถ้ามีถึงเวลาของเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือมีทีมงานเนี่ยเพื่อไปติดต่อพี่ครับไปทำผมพี่ครับไปทานข้าวพี่ครับไปอะไรแล้วเขาก็จะนั่งอยู่เฉยๆถ้าแบบที่เราเคยเจอมาเราเคยเจอแบบนี้แต่เราไม่เคยเจอประเภทที่
อืม
จะเอายังไงจะไปตรงไหนจะแบบเขาเรียกอะไรนะผู้จัดการเขาอะครับ
พูดง่ายๆว่าเยอะ
มาก
แล้วได้ข่าวว่าก็ขอห้องแต่งตัวขอนั่นขอนี่คุณพี่แชนจะให้ดาราชื่อดังจากฟากฟ้าประเทศไทยไปยืนเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าไม่มีห้องไม่มีหับให้เขางานพี่มันดูโลโลไปไหมคะคุณพี่แชน
ต้องบอกอย่างนี้อาจารย์ว่าพื้นที่หลังเวที
ค่ะ
เป็นพื้นที่โล่งทั้งหมด
ค่ะ
ที่ไม่ได้มีกั้นห้องใดทั้งสิ้น นายแบบนางแบบผู้ชายและผู้หญิงเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราไปทำอะไรไกลๆแล้วมันไม่ได้มีพื้นที่ที่จะมากั้นได้พื้นที่มันไม่ได้เยอะมากมันไม่มันไม่ทัน
ค่ะ อืม มันวิ่งไม่ทัน ค่ะ
แล้วทุกคนก็เปลี่ยนตรงนั้นตัวแชนเองก็เปลี่ยนเสื้อตรงนั้นนางแบบก็ถอดตรงนั้นทุกคนก็ถอดนั้นคือถ้าถ้าคิดในแง่ของการทำงานมันไม่ได้บอกว่าให้มายืนถอดหน้าเวทีหรือถอดในที่โล่งบางทีการขยับไปนิดนึงแล้วเปลี่ยนเสื้อคนตั้งแปดสิบคนไม่มีใครไปยืนจ้องหรอกอาจารย์
อืม อืม
ณเวลาตรงนั้นที่มันมืดๆน่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือในกรณีเดียวกันถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นสัดส่วน
ค่ะ
เอาเสื้อผ้าไปแล้วก็ไปเดินเปลี่ยนในห้องน้ำก็ไม่มีใครว่า
ค่ะเรื่องมันเยอะแยะตะแปะขนาดนี้ในสุดท้ายนะคะพี่แชนต้องก้มลงไปกราบเท้าเขาจริงๆเหรอคะ
ก็จบ จริง
ว้าย
จริงเพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่หยุด
พี่มันเยอะเกินไปหรือเปล่าคะแล้วมันดูเหมือนประมาณว่าตัวเองไม่ได้คิดถึงศักดิ์ศรีหรือคุณพี่แชนประชดเขาคะ
ไม่ได้ประชดแต่กำลังทำให้เห็นว่าถ้าถอดหัวโขนออก ผมยอมรับผิด
แล้วเขาเป็นไงคะทันทีที่พี่ก้มลงไปกราบ
เอ่อกราบเท้าเขาก่อนคนแรกแล้วก็ ไหว้ขอโทษผู้จัดการสองคนและในนักแสดงอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่เพื่อให้รู้ว่า เนี่ยทำงานเถอะ
อืม
จบเถอะคือถ้าไม่มีขั้นแบบแตกหักขนาดเนี้ยมันคงไม่จบอะมันคงจะพูด
แล้วเขาจบไหมคะเขาหยุดไหมคะ
หยุด หยุดหยุดทันทีเลย
นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการเหรอคะ ต้องการให้ทุกคนเห็นว่าพี่สิโรราบเราต้องก้มกราบเขาเขาถึงจะยอมทำงานอย่างนั้นเหรอคะ
คือมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะคิดว่าเขาอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้ให้ทีมงาน take care เขาประหนึ่งว่าเขาเป็นใครสักคนหนึ่งหรือบุคคลสำคัญหรือใดๆก็ตามที่ได้รับความอำนวย เขาเรียกว่าความอำนวยอำนวยความสะดวกได้มากกว่านี้แต่ในเมื่อเรามีให้เขาได้ประมาณหนึ่งเราก็ยอมรับ เราก็ยอมรับว่าเรามีให้เขาประมาณนี้แล้วถ้าเกิดเขาอยู่ง่ายๆทำอะไรง่ายๆเราจะรู้สึกผมพูดกับทีมงานภายหลังว่าถ้าเขาเหมือนนักแสดงคนอื่นๆที่เราเคยทำงานมา เขาจะนั่งอยู่นิ่งๆนั่งเล่นโทรศัพท์ไปกดโทรศัพท์ไปถ้าเขาหิวเขาจะบอกทีมงานว่าพี่ผมจะไปซื้อกาแฟนะผมจะไปผมก็จะอยู่ตรงนี้นะอ่ะพี่มาตามผมตรงนี้มันก็จบแล้วผมก็บอกว่าถ้าเขาทำเป็นแบบนั้นน่ะอยู่นิ่งๆเนี่ยเราจะรู้สึกผิดมากๆที่เราไม่
อืม เออ อืม
take care เขา
ค่ะ
แต่พอเขาเป็นอย่างเงี้ยทุกคนบอกว่าพี่เขาอยู่ในศาลเจ้าอ่ะ
เข้าใจค่ะพี่แชนคะ พี่แชนเสียใจหรือเสียความรู้สึกไหมคะที่เราต้องทำกับเขาถึงขนาดนั้น
อ่าเสียใจ เพราะว่าทำงานมาเยอะมากเป็นแบบยี่สิบปี
ก็นั่นน่ะสิคะรวยขนาดนี้มีเงินมีทองจ้างคนที่แพงกว่านี้ดังกว่านี้ก็ได้ ขอโทษนะคะแล้วทำไมเลือกสองคนนี้ล่ะคะเดียนเดียนเป็นคนหนึ่งที่เดียนนั่งอ่านแค่นี้เดียนไม่รู้เลยนะคะว่าดาราที่พี่เชิญคือใครเดียนไม่ได้สนใจแต่เดียนเห็นว่าถ้าพี่ต้องทำถึงขนาดนี้ ด้วยความรับผิดชอบวัยวุฒิของพี่คุณวุฒิและความสามารถของพี่พี่ต้องทำถึงขนาดนี้เดียนว่าดาราที่เชิญไปต้องเด่นและดังมากใช่ไหมคะ
ถามว่าเด่นและดังมากไหม ถ้าพูดตรงๆก็ไม่รู้จัก
อืม
รู้จักคนเดียวคือน้องที่มาจากผู้จัดการที่เคยรู้จักกันเพราะน้องคนนี้เคยเห็นมาตั้งแต่
ค่ะ
สามสี่ ปีที่แล้วตั้งแต่ยังไม่ดังยังไม่เข้าวงการเลย
ดีกรีเป็นถึงพระเอกฮอตมากไหมคะ
เป็นพระเอก เอ่อ ผู้จัดการเขาใช้คำว่า ไม่มีใครรู้เลยเหรอครับพี่ว่าน้องเป็นดาราแล้วต้องทำตัวกับน้องยังไง
อ๋อ คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณพี่แชนคะการเป็นดารานี้ต้องทำตัวพิเศษกว่ามนุษย์สามัญเหรอคะ
ไม่รู้นะเคยทำงานกับดารามาเยอะแยะทั่วฟ้าเมืองไทยดังๆระดับ top ห้า top สิบ ของเมืองไทยก็เคย แต่ก็ไม่เคยไม่เคยได้ยินประโยคแบบนี้พี่คิดว่าเขาเป็นเป็นเทพ
โอเคค่ะงั้นเราต้องยกเขาให้สูงนะคะในที่สุดงานวันนั้นก็สำเร็จเขายอมเดินใช่ไหมคะ
เขายอมเดินก็คือยอมเดินแล้วก็ปกติใน finale ครับดีไซเนอร์จะต้องเดินควงออกมากับผู้ชายสองคนซึ่งมันเป็นเป็นสุดท้ายแล้วล่ะผู้ชายคนนี้คือคนที่เก๋ที่สุดของงาน
ค่ะ
วันนั้นไม่อยากทำอะไรไม่อยากแตะตัวไม่อยากอะไรทั้งสิ้น ถ้าไปดูในภาพงานจะเห็นว่าสามคนที่ยืนเนี้ยไม่มีใครหน้ายิ้มเลยตอนที่พี่แชนเดินออกไปข้างหน้าเนี่ยไม่ยิ้มแล้วถ่ายรูปกับใครเนี่ย
อืม
มันไม่ยิ้มอาจารย์
พี่แชนก็ยิ้มไม่ออกด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ข้างในมันร้องไห้แล้วตัวผู้จัดการก็พูดขึ้นมาเองว่า
ค่ะ
เนี่ยมีคนเตือนเขาแล้วล่ะว่าถ้ามันทำงานกับพี่เนี่ยต้องระวังให้ดีนะจะต้องดูแลตัวเองนั้นอย่างนี้แล้วก็ย้อนเท้าความไปว่าเนี่ยน้องคนนั้นเคยเตือนผมมาแล้วแต่ผมก็ไม่เชื่องั้นงี้งนผมก็เลยปรี๊ดขึ้นมาอยู่ในหัวเลยว่า ก่อนหน้านี้หลายๆงานที่เธอส่งเด็กมาทำงานกับฉันเนี่ย ทุกคนมีผลไฟล์ทุกคนมีผลงานทุกคนไปได้ดีได้ดีไม่พูดถึง แต่วันที่เกิดมีปัญหาแทนที่จะเป็นตัวกันตัวชงหรือตัวประนีประนอมกลับกลายเป็นตัวแบบ จุดฟืนเขาเรียกอะไรใส่น้ำมันเหรอ
ใช่
ลาดลงไปลาดลงไปทุกอย่างจนแบบ แทนที่จะจะบอกน้องว่าอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆกลับกลายเป็นแบบ ไม่รู้ว่าผมว่า
เรียนถามส่วนตัวนะคะเขาได้เงินน้อยเกินไปหรือเปล่าคะหรือเราไปกดค่าตัวเขาไหมเขาเลยมาระเบิดใส่คุณพี่แชนนะคะ
อันนี้ต้องถามว่าน้อยหรือมากไม่รู้แต่เขารับงานด้วยบัตเจ็ตก้อนนี้
อ่ะก็จบเพราะคุณตกลงรับแล้ว
คุณตกลงรับแล้ว
ค่ะเรียนถามอย่างนี้นะคะเมื่อมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นเดียนก็ไม่คิดหรอกค่ะว่ารายละเอียดเป็นไงเพราะเดียนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คุณพี่แชนจะบ่นลำพึงลำพันตามภาษาคนแก่ก็เดียนก็ไม่ว่าอะไรนะคะแต่คุณพี่แชนไม่คิดหรอกคะคราวหน้าจัดงานจะมีดารามาทำงานด้วยเหรอคะคุณพี่แชนอารมณ์แบบนี้ค่ะไม่พอใจก็โพสต์น่ากลัว
ต้องถามว่าอย่างแรก ดาราที่จะมาร่วมงานเนี่ยเป็นใครก่อน
ค่ะ
เป็นใครเพราะว่าอย่าลืมว่าตั้งแต่ทำงานมาก็มีทั้งคนรักคนเกลียดถูกไหมอาจารย์ก็เป็น
เออ ใช่โอ้ใช่
มีทั้งคนรักคนเกลียด
คนเกลียดเย็นก็มีนะคะ
คนรักก็มี
รักเยอะค่ะ
แล้วทำไมเราต้องไปเลือกทำงานกับคนที่เกลียดเราอะ
อาจารย์ถามสักนิดหนึ่งสิคะว่างานที่มันผิดพลาดเที่ยวนี้เกิดจากการประสานงานไม่เข้าท่าหรือเปล่าคะ
ยอมรับ เพราะบอกแล้วว่ายอมรับตั้งแต่แรก
ทำไมไม่ใช่มือโปรสำหรับการประสานงานล่ะคะมาทำกันเองมันก็เป็นแบบนี้ไหมคะขาดประสบการณ์ค่ะ
อ่าไม่เชิงเพราะว่าทีมงานที่ทำเนี่ยก็โอเคเป็นเป็นทีมที่ทำงานมากันพอสมควรแล้วเพียงแต่ว่าในการประสานงานตรงนั้นเนี่ย ผมเข้าใจอย่างนี้นะ ทีมงานหนึ่งคือพอไปรับเข้ามาเลท กลับมาพอมาถึงปุ๊บเอาเขามางานแล้วก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรกับเขา
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้อง complain ทีมงานอยู่แล้ว ก็จบแต่เราแยกประเด็นว่าความผิดพลาดของทีมงานกับสิ่งที่เขาโต้ตอบผมเนี่ย มันใช่เรื่องไหมอะ ถ้าผมไปด่าทีมงานตั้งแต่แรก มันใช่เรื่องไหมอะ
เออ
มันควรจะจบงานแล้วก็มาคุยกันแบบผู้หลักผู้ใหญ่วางตัวกัน
อันนี้คือสิ่งที่ติดอยู่ในใจใช่ไหมคะว่าทำไมจะต้องมาฉะปะฉะดะกันอีตรงหน้างาน
ปะใช่ ใช่ยี่สิบนาทีอะนั่งคุยกันอยู่อย่างเงี้ยอาจารย์โชว์ก็เริ่มแล้ว แล้วใครจะใครจะมีอารมณ์อะ ใครจะมีอารมณ์ทำอะไรถูกป่ะแล้วผมก็มีคำถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมไม่เข้าไปดีลไม่ซื้อตั๋วเครื่องบินให้กลับไม่ทำอะไรต่ออะไรอาจารย์คิดว่าเขาจะเดินไหม
เออ
เอ่อพอจบงาน อ่าพอผมไปถ่ายรูปอะไรเสร็จสรรพเลยทั้งสิ้นก็ผมยังมานั่งร้องไห้อยู่หลังเวทีเลย
อุ้ยพี่แชนร้องไห้ทำไมล่ะ
นั่งร้องไห้อยู่หลังเวทีเลยเด็กในบ่งในแบบทุกคนเข้ามาปลอบใจหมดเลยว่าพี่ผมเข้าใจนะว่าอาจารย์ที่มันร้องไห้เพราะมันอัดอั้นผมอะนะถึงขั้นต้องลงไปตัดกรีดพรมนายแบบนางแบบมายกเก้าอี้แปะสติกเกอร์คืองานมันโหลดมากการไปต่างประเทศอะครับทุกคนช่วยกันทำงานผมบอกว่า ทุกครั้งที่ผมไปทำงานต่างประเทศผมเคยไปถ่ายแบบไปเดินไปทำละครต่างประเทศทุกคนช่วยกันทำงานหมดไม่มีใครเป็นซูเปอร์สตาร์ ผมไปทำงานกับซุปตาดังๆของช่องเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมาแบกไฟมาถือกระเป๋ามานู่นมานี่ทุกคนช่วยกันทำงานหมดแต่ผมเพิ่งมาเจอเคสเนี้ยที่นั่งเป็นองค์เทพรอให้คน เรียนเชิญ จบงานแล้วอ่ะน้องเข้ามาขอเคลียร์ที่โรงแรมเขามาพูดอย่างนี้ว่าพี่ผมขอเคลียร์หน่อยผมก็อ้าวว่ามีอะไรเข้ามาเขาบอกเขาใช้คำนี้กับผมว่าผมไม่สบายใจที่มีผู้ใหญ่มากราบผมงั้นผมขอโทษพี่แล้วกัน
อ่า
อ่ะผมก็โอเคผมก็คิดว่า ถ้าเป็นฉันฉันก็คงต้องก้มกราบเขาป่ะวะอะไรอย่างเงี้ยนะสมมุตินะคิดคิดอ่ะในขณะที่ฉันอายุเท่าพ่อเธอแล้วเนี่ยฉันยังกราบเธอได้เพราะฉะนั้นในการขออภัยก็คือขอโทษครับพี่จบ
ค่ะค่ะ อุ้ย
มันก็คือจบมันคือจบแค่นั้นจริงๆ
เรียนถามคุณพี่แชนถ้าสมมุติว่าน้องเขากำลังนั่งชมรายการทีวีอยู่คุณพี่แชนมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะ
เพียงชั่ววินาทีที่ต้องให้ผู้ใหญ่ลงมากราบเท้าอาจารย์ไม่คิดหรอกว่าเขาจะจำไปจนตาย
อันนั้นน่ะสิคะ ถ้าสมมุติว่าน้องเขากำลังนั่งชมรายการทีวีอยู่คุณพี่แชร์มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะกับการที่เขากลับมาขอเคลียร์ตอนเช้าแล้วเขามายกมือไหว้ขอโทษพี่หายโกรธไหมคะพี่แชน
ถ้าน้องรู้จักการวางตัวมันก็จะโอเคคนก็อยากทำงานใครๆก็อยากทำงานอาจารย์วงการเดียวกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ถูกต้องค่ะคำนี้ชัดเจนค่ะคุณพี่แชนคะ
ถูกไหมฮะ วันหนึ่งเราอาจจะต้องใช้เขาวันหนึ่งเขาอาจจะต้องเจอเราใดๆมันเจอกันอาจารย์แต่ถ้าเกิดในวันนั้นที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไปแล้วทุกอย่างมันก็ติดอยู่ในใจ อาจารย์ไม่คิดหรอกว่าน้องเขาต้องติดในใจไปตลอด ว่าครั้งหนึ่งในการทำงานด้วยอารมณ์ของเขาเพียงชั่ววินาทีที่ต้องให้ผู้ใหญ่ลงมากราบเท้าอาจารย์ไม่คิดหรอกว่าเขาจะจำไปจนตาย
อันนั้นน่ะสิคะเดียนมาเขาต้องจำถ้าเป็นเดียนเดียนทำงานต่อด้วยความลำบากตะขิดตะขวงใจจนลมหายใจสุดท้ายเลยกราบขอบพระคุณพี่แชนมากที่มานั่งคุยนะคะอย่าลืมออกแบบเสื้อให้เดียนนะคะเดียนอยากมีชุดสวยๆอะค่ะ
<laughs> ได้ครับ
ขอบคุณคุณพี่แชนนะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะช่อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้เดียนลาคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณคุณพี่แชนอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ฮะ เลี้ยงหมาแมวเกือบพันตัวไม่เลี้ยงตัวเองให้รอดซะก่อนล่ะครับกินข้าววันละมื้อเดียว
นี้ ข้าวคลุกเกลือพริกป่น ไม่มีญาติพี่น้อง มีหมาเป็นเพื่อน มีแมวเป็นเพื่อน มีคางคก มีนกตัวเงินตัวทองอะไรเงี้ย ก็จะไปคุยกับเขา
แต่คนก็จะมองว่าอ้อยใจบ้าไปแล้วหรือเปล่า ทำไมเราต้องล่อนเล่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ไปบ้านโน้นคืนหนึ่งบ้านนี้คืนอายไหมอะที่จะไปขอเขานอนตามบ้านโน้นบ้านนี้อะ
ถูกต้อง